แล้วก็
รู้หรือไม่ เอสเพรสโซ่ช็อตดื่มยังไง
การที่เติมน้ำตาลปุ๊บมันกินง่ายเพราะกาแฟในยุคนั้นคือการออกกำลังกาย
อืม อ่า
มันมันเน้นแบบเป็น energy drink กินปุ๊บแล้วก็ไปเลย
ได้เห็นมีบางร้านเสิร์ฟน้ำเปล่าบ้างไม่เสิร์ฟบ้างเสิร์ฟโซดาบ้างอันนี้จริงๆแล้วควรทำแบบไหนเดีย
อันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมของเขาเองซึ่งซึ่งมันจะไม่เหมือนบ้านเราบ้านบ้านเราบางครั้งเนี่ยเสิร์ฟที่มาปุ๊บกาแฟตอนเช้าจบแต่ไม่อิตาลีกินกาแฟทั้งวัน
เออ อ่าใช่
หลังกินข้าวก็กินกาแฟนึกออกไหมใช่กินหลังอาหารครับเหมือนแบบพวกช็อกโกแลตที่มันมี
หลัง กินหลังอาหารเลยอืม
bitter เป็น After Eight อะไรเงี้ยซึ่ง
ครับ
ซึ่งวัฒนธรรมของเขาเนี่ย เขาก็จะมีพวกพวกน้ำเอาไว้กินก่อนเพื่อแบบล้างปากนิดนึง
อืม
เคลียร์พวก palate บนลิ้นเราไขมัน
มันต้องกินก่อน อ่า
โซหรือแต่จะเป็นโซดา sparkling water ก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าร้านนั้นหรูหราแค่ไหนนะฮะใช่ไหมเสร็จแล้วก็พอมันล้างปุ๊บอ่ะก็ได้กินกาแฟดีๆ
เราเคยได้ยินมาว่าแบบเออพอกินน้ำเสร็จปุ๊บแล้วค่อยกินช็อตกาแฟแล้วก็มันจะปล่อยให้เอสเปรสโซ่ช็อตเนี่ยมันมี after taste ที่มันยาวนานขึ้นแล้วก็เดินออกจากร้านไปเลย
อันนี้แล้วแต่เลยคือคือมันไม่ได้ถูกผิดขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าโซดาน้ำเปล่าตอนที่เขากินกันเขากินกันเพื่ออะไรคือหลักๆคือล้างปากไป
อ่า อืม
แต่ว่าเราจะกินก่อนทีหลังก็ได้หรือมันมันคือสไตล์เราสไตล์เราสไตล์เรา
ได้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวไปสั่งเอสเปรสโซ่ก่อน
อ้าว
เย็นไทยสายอ่ะโอเคประมาณนี้ครับ